อี้ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านการต่างประเทศซึ่งถือเป็นนักการระดับสูงสุดของจีนนะครับได้กล่าวให้ความเห็นหลังจากสภานิติบัญญัติของจีนผ่านกฎหมายว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศฉบับใหม่บอกว่ากฎหมายฉบับนี้จะช่วยทำให้ประเทศจีนนั้นตอบโต้การถูกข่มเหงรังแกจากต่างชาติได้กฎหมายนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงการต่อต้านความเป็นเจ้าโลกอำนาจการเมืองและการข่มเหงรังแกนี่เป็นมาตรการสำคัญที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับภาวะผู้นำแบบรวมศูนย์และเป็นหนึ่งเดียวของคณะกรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์ในด้านกิจการต่างประเทศนอกจากนี้ยังจะให้พื้นฐานทางกฎหมายแก่จีนในการใช้อำนาจที่ถูกต้องตามกฎหมายในการต่อต้านการคว่ำบาตรและการแทรกแซงซึ่งหวังอี้ได้เขียนเอาไว้แสดงความคิดเห็นเนี่ยลงในหนังสือพิมพ์ People Daily เนี่ยครับแล้วก็ท่าทีที่มีขึ้นหลังจากสภานิติบัญญัติสูงสุดของจีนผ่านกฎหมายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศฉบับใหม่ซึ่งเป็นกำหนดหลักการสำคัญและก็จุดยืนการทูตของประเทศของจีนที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับทางด้านมอริส รูดอฟนักวิจัยจากโรงเรียนกฎหมายเยลกล่าวถึงการผ่านกฎหมายฉบับนี้ของจีนว่ากฎหมายดังกล่าวถูกใช้เพื่อปกป้องจุดยืนทางการเมืองเมื่อจีนจะไม่ปฏิบัติตามสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้วยการอ้างในนามของอำนาจอธิปไตยและความมั่นคงของชาติหรือว่าผลประโยชน์สาธารณะของจีนความเคลื่อนไหวนี้ถูกมองว่าเป็นความพยายามตอบโต้ของจีนหลังจากที่ถูกสหรัฐอเมริกาบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อปัจเจกบุคคลและบริษัทเอกชนของจีนจำนวนมากด้วยการกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งจีนก็ปฏิเสธมาโดยตลอดครับ
ซึ่งทางไต้หวันเองนะคะก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดนี้เนี่ยเป็นความเคลื่อนไหวที่ว่าไต้หวันปฏิเสธคำร้องของเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวจีน ที่ต้องการเดินทางเข้ามาที่ไต้หวันเพื่อร่วมงานท่องเที่ยวนานาชาติในเดือนหน้านะคะ โดยอ้างเหตุผลด้านการด้านเกี่ยวกับสถานการณ์ข้ามช่องแคบในปัจจุบันที่มีกับจีน โดยที่รัฐบาลไต้หวันค่ะไม่อนุมัติให้เจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวของจีนเดินทางเข้าเขตแดนหลังจากหน่วยงานของจีนได้รับเชิญจากผู้ประกอบการให้มาเข้าร่วมงานนิทรรศการท่องเที่ยวฤดูร้อนนานาชาติไทเป ซึ่งไต้หวันเองเนี่ยก็เปิดพรมแดนอีกครั้งสำหรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วนะคะ แต่นักท่องเที่ยวที่มาจากจีนก็ยังคงถูกกีดกันไม่ให้เข้ามาค่ะ นอกจากนี้ไต้หวันเองยังไม่อนุญาตให้กลุ่มทัวร์จากดินแดนของตนก็คือไม่ให้ทัวร์จากไต้หวันนะคะเดินทางเข้าจีนอีกด้วย ถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวรายบุคคลจะสามารถทำได้ก็ตามสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของไต้หวันออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าผู้จัดงานนิทรรศการท่องเที่ยวฤดูร้อนนานาชาติไทเป ได้เชิญเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวประจำมณฑลจากจีนนะคะให้เดินทางมาร่วมงาน แต่คำขอของพวกเขาถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่าพิจารณาจากสถานการณ์ข้ามช่องแคบระหว่างสองดินแดน ซึ่งทางตม.ของไต้หวันก็บอกว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับความจำเป็น ความเร่งด่วน และบทบาทที่แท้จริงของกลุ่มคนดังกล่าว ดังนั้นใบคำร้องของพวกเขาจึงไม่ได้รับการอนุมัตินั่นเองค่ะซึ่งสอดคล้องกับสภากิจการแผ่นดินใหญ่ของไต้หวัน ที่จัดการปัญหาข้ามช่องแคบที่ออกมาระบุนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่จีน ราวๆ เจ็ดสิบ คนถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศ แต่ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวและนักแสดงเกือบ สองร้อย คนจากจีน สามารถเดินทางมาร่วมงานดังกล่าวได้ค่ะนอกจากนี้สำนักงานกิจการไต้หวันของจีนได้มีการวิจารณ์รัฐบาลไต้หวันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของข้อห้ามการเดินทางแบบกรุ๊ปทัวร์จากไต้หวันไปยังจีนนั่นเอง ซึ่งระบุบอกว่าไต้หวันควรที่จะยอมรับความจริงบนพื้นฐานความปรารถนา และความคาดหวังของชาวไต้หวันส่วนใหญ่ ซึ่งรวมถึงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และยกเลิกข้อจำกัดที่ไม่สมเหตุสมผลสำหรับการท่องเที่ยวด้วย อย่างน้อยก็ควรที่จะสร้างเงื่อนไขสำหรับการแลกเปลี่ยนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวข้ามช่องแคบนั่นเองค่ะซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยออกมานะคะ ว่าทางการไต้หวันเนี่ยออกมาให้ข้อมูลเชิงตอบโต้ ว่านับตั้งแต่ที่รัฐบาลจีนเปิดพรมแดนอีกครั้งตอนต้นปี มีกรณีที่นักท่องเที่ยวชาวไต้หวันเผชิญกับการคุกคาม การกักขัง และการปฏิบัติที่ไม่เป็นมิตรในทุกรูปแบบ แต่ตั้งแต่ต้นปีนี้มีบุคคลที่ถูกกักตัวและไม่ได้รับการปล่อยตัวไปแล้ว ซึ่งทางการไต้หวันให้ข้อมูลเสริมบอกว่า แม้แต่นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญต่างแสดงความกังวลมากขึ้น เกี่ยวกับการเดินทางไปจีนเพื่อสัมมนาหรือว่าการประชุมก็ตาม แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจีนจะปรับปรุงสภาพแวดล้อมการเดินทางโดยเร็วที่สุด แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ไต้หวันตอบโต้จีนโดยการที่ไม่ให้เจ้าหน้าที่จากจีนเดินทางมาร่วมงานแล้วนะคะ
ครับก็ นี่ฮะน่าสนใจมากนะคือไต้หวันเหมือนกับกำลังทุบหม้อข้าวตัวเองอะนะ
ค่ะ
คือหนึ่งไม่ให้นักท่องเที่ยวของจีนเนี่ยเข้าประเทศนะนักท่องเที่ยวตัวเองที่เป็นกรุ๊ปทัวร์ก็ไม่ให้เดินทางไปจีนด้วยเช่นเดียวกันนะก็อาจจะทำให้บรรดานักท่องเที่ยวที่อยากจะเดินทางไปไต้หวันนั้นเนี่ยโดยเฉพาะคนจีนจากจีนแผ่นดินใหญ่นั้นเนี่ยลดน้อยลงนะฮะ ก็น่าสนใจครับสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ
ในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลนั้นนะครับเตรียมเดินทางเยือนประเทศจีนเพื่อไปพบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นครั้งแรกในรอบหกปีนะครับท่ามกลางความสัมพันธ์ร้าวกับทางด้านมหามิตรอย่างสหรัฐอเมริกานะครับ ข่าวแผนการเยือนประเทศจีนได้รับการยืนยันจากสำนักงานของเนทันยาฮูแล้วนะครับบอกว่ารัฐบาลอิสราเอลกับจีนนั้นมีการติดต่อพูดคุยกันจริงเพียงแต่ยังไม่ได้กำหนดวันและอิสราเอลนั้นได้แจ้งให้ฝ่ายสหรัฐทราบตั้งแต่เมื่อหนึ่งเดือนก่อนแล้วโดยยืนยันว่าความสัมพันธ์กับสหรัฐนั้นก็ยังแน่นแฟ้นตลอดกาลทางด้านอามอสฮัตยัตลินนะครับอดีตหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทางทหารของอิสราเอลบอกเรื่องนี้ว่าทางด้านเนทันยาฮูนั้นต้องการส่งสัญญาณไปถึงสหรัฐว่าอิสราเอลยังมีตัวเลือกอื่นๆในการดำเนินการทางการทูตเป็นการเอาอย่างซาอุดีอาระเบียซึ่งให้จีนเป็นกาวใจฟื้นฟูความสัมพันธ์กับอิหร่านเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเพื่อส่งสัญญาณแบบเดียวกันหลังจากที่สหรัฐนั้นไม่สนใจซาอุดีอาระเบียเหมือนแต่ก่อน ในขณะนี้อิสราเอลนั้นไม่ลงรอยกับสหรัฐในหลายเรื่องนะครับเช่นเรื่องของการยกเครื่องระบบตุลาการอิสราเอลซึ่งทางด้านเนทันยาฮูนั้นพยายามผลักดันแต่ทำให้ประชาชนเดินขบวนประท้วงทั่วประเทศรวมทั้งนโยบายเกี่ยวกับเขตเวสต์แบงค์ที่เป็นถิ่นอาศัยของชาวปาเลสไตน์นอกจากนั้นยังมีแนวโน้มว่าสหรัฐอาจยอมทำข้อตกลงนิวเคลียร์ชั่วคราวกับอิหร่านซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของอิสราเอลอีกด้วยโดยทางด้านเนทันยาฮูเฝ้ารอให้ประธานาธิบดีโจไบเดนเชิญไปพูดคุยที่ทำเนียบขาวแต่กลับถูกอีกฝ่ายนั้นเนี่ยครับเมินนะครับไม่ได้มีการเชิญแต่อย่างใดทางด้านอามอสยัตลินนั้นบอกว่าเนทันยาฮูกำลังทำผิดร้ายแรงโดยที่ปราศจากความเข้าใจว่าการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นมีความสำคัญอย่างไร นักการเมืองฝ่ายค้านของอิสราเอลอีกหลายคนเตือนว่าการไปเยือนจีนของเนทันยาฮูจะส่งผลเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อความสัมพันธ์กับสหรัฐซึ่งเป็นชาติพันธมิตรที่สำคัญอย่างยิ่งของอิสราเอลบนเวทีการเมืองโลกทั้งนี้จีนนั้นกำลังขยายอิทธิพลในภาคในภูมิภาคตะวันออกกลางซึ่งถูกสหรัฐลดระดับความสำคัญทางการทูตในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยในระหว่างประธานาธิบดีมามูสอับบาสแห่งปาเลสไตน์เพิ่งเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งเมื่อต้นเดือนนี้ผู้นำจีนยังได้เสนอตัวช่วยอำนวยความสะดวกจัดการเจรจาสันติภาพระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ซึ่งสหรัฐทำหน้าที่คนกลางไกล่เกลี่ยแต่ก็ชะงักมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้านความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอิสราเอลก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นโดยจีนนั้นมีความสนใจในนวัตกรรมของอิสราเอลโดยเฉพาะเทคโนโลยีด้านการแพทย์อาหารและก็ปัญญาประดิษฐ์ครับ
นอกจากอิสราเอลแล้วนะคะ สหรัฐเองก็มีแผนที่จะเดินทางไปเยือนจีนในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้เหมือนกันค่ะ ทางเจเน็ตเยลเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐออกมาเปิดเผยนะคะ บอกว่าเธอเนี่ยมีแผนจะเดินทางไปเยือนจีนในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม เพื่อที่จะไปหารือกับนายเหอลี่เฟิง รองนายกรัฐมนตรีจีนที่ดูแลด้านนโยบายเศรษฐกิจ ถือว่าเป็นการเจรจาด้านเศรษฐกิจในระดับสูงครั้งแรกเลยนะคะ นับตั้งแต่ที่เหอเข้ารับตำแหน่งในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเจเน็ตเยลเลนบอกว่าจุดประสงค์หลักในการเยือนครั้งนี้เพื่อเป็นการฟื้นฟูช่องทางการพูดคุยสื่อสารกัน เนื่องจากสหรัฐกับจีนก็มีประเด็นความขัดแย้งหลายอย่างในประเด็นเรื่องของความมั่นคง ซึ่งประเด็นเรื่องของไต้หวันและการปฏิบัติการสู้รบในยูเครนก็ด้วยเหมือนกัน เยเลนมองว่าสหรัฐและจีนควรมีช่องทางการสื่อสารในการพูดคุย เรื่องความเห็นต่างเพื่อเป็นการป้องกันการเข้าใจผิด ซึ่งเยเลนเองจะนำกลุ่มเจ้าหน้าที่ระดับสูงในภาคต่างๆของสหรัฐร่วมเดินทางไปจีนด้วยด้วยนะคะ เพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ของจีนชุดใหม่ และเปิดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน นอกจากนี้สหรัฐก็พร้อมที่จะดำเนินการต่างๆ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของตนเอง และจะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อสหรัฐเองก็ตามก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่บอกว่าต้องปกป้องเรื่องความมั่นคงก่อน ซึ่งแหล่งข่าวสหรัฐมีการเปิดเผยว่า รัฐบาลของโจไบเดนค่ะกำลังเตรียมออกมาตรการควบคุม และลดการลงทุนสินค้าบางประเภทของสหรัฐในจีนลง ซึ่งอาจจะรวมถึงเซมิคอนดักเตอร์ การลงทุนด้าน เอ ไอ และด้านควอนตัมคอมพิวเตอร์ ซึ่งสหรัฐเองได้มีการเตรียมการมาได้เกือบ สอง ปีแล้ว และคาดว่าจะเสร็จสิ้นปลายเดือนหน้า โดยจะประกาศใช้ผ่านคำสั่งพิเศษของประธานาธิบดี ซึ่งเจเน็ตเยเลนก็บอกว่ากำหนดการเดินทางเยือนสหรัฐได้ถูกเลื่อนมาหลายครั้ง เพื่อรอจังหวะที่เหมาะสม แต่ครั้งนี้ทางสหรัฐบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะเดินทางไปพร้อมกับคณะนะคะ
กำหนดการเยือนจีนของสหรัฐนะฮะที่ถูกเลื่อนกันออกมาในขณะที่โจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นเนี่ยเชิญยุนซอกยอนประธานาธิบดีของเกาหลีใต้และก็ฟูมิโอคิชิดะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเข้าร่วมการประชุมสุดยอดไตรภาคีที่กรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนี้นะครับทางด้านเคิร์ตแคมเบลผู้ประสานงานด้านอินโดแปซิฟิกสภาความมั่นคงแห่งทำเนียบขาวให้ความเห็นว่าความสัมพันธวิภาคีระหว่างเกาหลีใต้และญี่ปุ่นพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นซึ่งจะช่วยพัฒนาความร่วมมือไตรภาคีระหว่างสามประเทศท่ามกลางภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือและปัญหาที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาคโจไบเดนนั้นได้ส่งคำเชิญไปยังนายกรัฐมนตรีฟูมิโอคิชิดะและประธานาธิบดียุนซอกยอนเนี่ยครับ
ค่ะ
ให้มาเยือนกรุงวอชิงตันในช่วงฤดูร้อนนี้เพื่อร่วมประชุมสุดยอดระหว่างผู้นำสามประเทศทางด้านเคิร์ตแคมเบลนั้นได้กล่าวในคลิปวิดีโอแถลงข่าวที่มีการมอบหมายให้กับทางด้านบรรดาสื่อมวลชนเนี่ยครับแล้วก็บอกว่าจะมีการเฉลิมฉลองความคืบหน้าครั้งสำคัญในความสัมพันธวิภาคีระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้และเพื่อช่วยพิจารณาว่าเราสามารถดำเนินการตามขั้นตอนใดได้บ้างเพื่อให้มั่นใจว่าเราจะสามารถรักษาความคืบหน้านั้นเอาไว้และพิจารณาว่าทั้งสามประเทศจะสามารถร่วมมือกันในด้านใดเพิ่มอีกบ้างนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนได้เชิญประธานาธิบดียุนซอกยอนและก็นายกรัฐมนตรีฟูมิโอคิชิดะเดินทางเยือนสหรัฐระหว่างที่มีการพบปะหารือพูดคุยในการประชุมสุดยอดผู้นำ จี เซเว่น ที่เมืองฮิโรชิมาของประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนพฤษภาคม เขาบอกว่าหากมีการประชุมสุดยอดดังกล่าวถูกจัดขึ้นจริงก็นับเป็นการประชุมไตรภาคีครั้งแรกระหว่างสหรัฐญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ที่จะจัดขึ้นเป็นการเฉพาะโดยไม่ใช่การพบปะนอกรอบของการประชุมสุดยอดระดับพหุภาคีใดๆครับ
คุณผู้ชมคะสถานการณ์ในเกาหลีใต้ตอนนี้นะคะล่าสุดเนี่ยบอกว่าทางประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้ค่ะได้มีการแต่งตั้งคิมยังโฮนักวิชาการฝ่ายอนุรักษ์นิยมและผู้วิจารณ์สถานการณ์สิทธิมนุษยชนในเกาหลีเหนืออย่างเปิดเผยนะคะโดยแต่งตั้งขึ้นมาให้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงรวมชาติคนใหม่ของประเทศค่ะเพื่อที่จะจัดการด้านความสัมพันธ์กับเกาหลีเหนือในการปรับคณะรัฐมนตรีล่าสุดนี้ซึ่งทางด้านของคิมยังโฮในวัย หกสิบสาม ปี เคยดำรงตำแหน่งเลขาธิการประธานาธิบดีเพื่อการรวมชาติและตัวแทนด้านสิทธิมนุษยชนในรัฐบาลก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ ซึ่งอย่างตอนปี สองพันสิบเก้า คิมยังโฮเองเนี่ยเคยกล่าวว่าเส้นทางการเส้นทางสู่การรวมเป็นหนึ่งเดียวของคาบสมุทรเกาหลีจะเปิดออกเมื่อระบอบการปกครองของคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือถูกโค่นล้มลงและเกาหลีเหนือได้รับการปลดปล่อยซึ่งการเสนอชื่อของคิมยังโฮในครั้งนี้ในการเป็นรัฐมนตรีรวมชาติคนใหม่อะค่ะเกาหลีใต้ก็มีแนวโน้มที่จะมีการเพิ่มความตึงเครียดให้กับความสัมพันธ์ระหว่างชาติเกาหลีทั้งสองประเทศขณะที่เกาหลีเหนือก็คัดค้านการวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนภายในประเทศด้วยว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนการโค่นล้มผู้นำคิมมาโดยตลอดแต่ว่านอกจากการปรับรัฐมนตรีครั้งล่าสุดในครั้งนี้นะคะยังรวมถึงการเปลี่ยนตัวหัวหน้าคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตและสิทธิพลเมืองในตำแหน่งรัฐมนตรีผู้ช่วยอื่นๆด้วยค่ะอย่างเช่นการแต่งตั้งจางมีรันนักยกน้ำหนักเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันแปด ให้มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและกีฬาคนที่สองด้วยนะคะ
ครับ ไปดูความเคลื่อนไหวที่มีต่อเวียดนามกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นเนี่ยปรากฏว่าทางด้านกองทัพเรืออินเดียได้ออกมาระบุนะครับว่าอินเดียนั้นเนี่ยจะมีการมอบเรือคอร์เวส ไอ เอ็น เอส คิปปานนะครับซึ่งสร้างขึ้นในประเทศเนี่ยเดินทางออกจากชายฝั่งตะวันออกของประเทศอินเดียเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเพื่อส่งมอบให้กับทางด้านในส่วนของเวียดนามนะครับการมอบครั้งนี้เนี่ยคือเป็นการมอบให้เป็นของขวัญนะครับ
ค่ะ
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นอินเดียและเวียดนามยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างกันโดยมุ่งเน้นเป็นพิเศษในการป้องกันและด้วยทั้งสองประเทศต่างมีความกังวลเกี่ยวกับจีน ที่มีการแผ่ขยายอิทธิพลมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับอินเดียเคยมอบเรือขนาดเล็กและอุปกรณ์ทางทหารให้ประเทศเวียดนามเนี่ยและก็ประเทศอื่นๆเช่นมาลดีฟและก็มอริเชียสและก็มีการมอบเรือดำน้ำเนี่ยให้กับเมียนมานะครับแต่เรือคอร์เวตสำหรับเวียดนามนี้ถือเป็นครั้งแรกที่อินเดียมอบเรือรบให้เพื่อนบ้านของจีนที่มีชายฝั่งทางทะเลจีนใต้เนี่ยครับและหลายประเทศอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนที่ทับซ้อนกันอยู่จีนอ้างสิทธิอธิปไตยเหนือทะเลจีนใต้ทั้งหมดและยังอ่อนไหวต่อปรากฏการณ์ของกองทัพอื่นๆในภูมิภาคด้วยกองทัพเรืออินเดียระบุในคำแถลงว่าการโอนเรือลำดังกล่าวสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของอินเดียในการช่วยเหลือพันธมิตรที่มีแนวคิดในการเพิ่มศักยภาพและก็ขีดความสามารถและบอกว่านี่เป็นโอกาสแรกของอินเดียในการมอบเรือคอร์เวสปฏิบัติการเต็มรูปแบบเป็นของขวัญให้มิตรต่างแดน ของขวัญนี้ได้รับการประกาศเมื่อครั้งที่รัฐมนตรีกลาโหมของเวียดนามเดินทางเยือนอินเดียเมื่อต้นเดือนมิถุนายนนะครับเรือรบลำนี้เข้าประจำการในกองทัพเรืออินเดียเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และได้รับการออกแบบและผลิตภายในประเทศมีการติดตั้งปืนระยะกลางและระยะใกล้เครื่องยิงเป้าลวงและขีปนาวุธจากพื้นสู่สู่พื้นแต่ว่ากองทัพเรือไม่ได้ระบุว่าการโอนเรือครั้งนี้รวมถึงขีปนาวุธด้วยหรือไม่ด้านรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของจีนกล่าวนะครับว่าจีนเองก็ยินดีที่จะทำงานร่วมกับเวียดนามเพื่อเสริมสร้างการสื่อสารและความร่วมมือในระดับสูงหลังพบการหารือกับรัฐมนตรีกลาโหมของเวียดนามนะครับ
ยังอยู่ที่เวียดนามนะคะคุณผู้ชมมีรายงานออกมาล่าสุดว่าศาลทหารในเวียดนามอะค่ะตัดสินจำคุกอดีตผู้บัญชาการหน่วยยามฝั่งเป็นเวลาถึง สิบหก ปีพร้อมกับพวกอีก หก คนนะคะโดยที่มีการพบว่าพวกเขาเนี่ยมีความผิดในฐานยักยอกเงิน สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐจากข้อตกลงจัดซื้อจัดจ้างทางทหารนะคะเวียนวันเซินอายุ ห้าสิบเก้า ปีถูกตัดสินว่ามีความผิดในฐานบงการยักยอกทรัพย์มูลค่าคิดเป็นแล้ว สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐโดยที่ขณะที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยยามฝั่งนะคะที่ผู้พิพากษาอธิบายว่าเป็นคดีร้ายแรงอย่างยิ่งที่ทำลายภาพลักษณ์ของหน่วยงานบริการด้านการป้องกันนอกจากนี้ผู้ที่มีส่วนร่วมกับเวียนวันเซินอีกหกคนก็ถูกจำคุกเช่นเดียวกันค่ะโดยได้รับโทษจำคุกตั้งแต่ สิบ ปีถึง สิบห้า ปีครึ่งจากการมีส่วนร่วมในการยักยอกครั้งนี้ซึ่งคนเหล่านี้ถือว่าเป็นเหยื่อล่าสุดของการทำสงครามเตาไฟระอุที่เป็นการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันของเหวียนฟูจองเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ที่ปีนี้ได้เห็นการจำคุกเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนรวมถึงการออกจากตำแหน่งของประธานาธิบดีของประเทศและการปลดอดีตรองนายกรัฐมนตรีอีกสองคนทั้งหมดถูกจับกุมเมื่อปีที่แล้วนะคะทั้งตัวของเหวียนวันเซินและอีกหกคนตามการระบุของกระทรวงกลาโหมค่ะที่มีการรายงานว่าเหวียนวันเซินเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบ การละเมิดที่เกิดขึ้นระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมถึงการจัดการทางการเงินที่ผิดพลาดและความผิดปกติของการจัดซื้อจัดจ้างนั่นเองค่ะ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับสำหรับเวียดนามนั้นเขามักจะเด็ดขาดมากนะสำหรับคนที่ทุจริตคอร์รัปชันนะ
ค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store